รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดสะพานพระราชวังจันทน์ สะพานเหล็กโค้งแห่งแรกของประเทศไทย มอบเป็นของขวัญปีใหม่ 2565 ให้แก่ชาวพิษณุโลก มุ่งเป็นแลนด์มาร์คส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว กระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน พร้อมปล่อยขบวนรถอำนวยความปลอดภัยการจราจรในช่วงเทศกาลหยุดยาวนี้ เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2564 นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในพิธีเปิดสะพานพระราชวังจันทน์ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่าน อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ 2565 ให้กับประชาชน และได้ปล่อยขบวนรถอำนวยความปลอดภัยการจราจร เพื่ออำนวยความสะดวกปลอดภัยให้กับประชาชน ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว โดยมีหน่วยงานที่บูรณาการร่วมกัน ประกอบด้วย กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กรมการขนส่งทางบก กรมเจ้าท่า และกรมท่าอากาศยาน ทั้งนี้มีนายรณชัย จิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกกล่าวต้อนรับ นายอภิรัตน์ ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงชนบท กล่าวถึงรายละเอียดของการก่อสร้างสะพานพระราชวังจันทน์ และการปล่อยขบวนรถ ณ บริเวณสะพานพระราชวังจันทน์ จังหวัดพิษณุโลก นายอภิรัตน์ ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงชนบทกล่าวว่า จังหวัดพิษณุโลกเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศาสนาเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้บริเวณโดยรอบแหล่งท่องเที่ยวหรือสถานที่สำคัญ มีปริมาณการจราจรที่หนาแน่น ทั้งนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางระหว่างแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างต่อเนื่องเป็นวงรอบ ส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และสนับสนุนการกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ตลอดจนเป็นการบรรเทาความแออัดของการจราจรบริเวณสะพานนเรศวร ตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กรมทางหลวงชนบทจึงได้ดำเนินการก่อสร้างสะพานพระราชวังจันทน์ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่าน อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น 79.950 ล้านบาท โดยสะพานดังกล่าวจะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทน์ เชื่อมต่อไปยังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดนางพญา และวัดราชบูรณะ ตัวสะพานมีความยาวรวม 116 เมตร แบ่งเป็น 5 ช่วงความยาว ผิวทางกว้าง 7 เมตร รองรับการจราจร 2 ช่องจราจรไปกลับ แต่ละด้านของสะพานมีทางเท้าและทางจักรยาน กว้างด้านละ 3 เมตร โครงสร้างสะพานช่วงข้ามแม่น้ำมีลักษณะเป็นสะพานเหล็กโค้ง หรือ Steel Arch Bridge สำหรับทางหลวงแห่งแรกของประเทศไทย ความยาวช่วง 80 เมตร เพื่อหลีกเลี่ยงการก่อสร้างเสาตอม่อในแม่น้ำ อันจะเป็นอุปสรรคต่อประเพณีการแข่งเรือยาวที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ในช่วงระหว่างการก่อสร้าง กรมทางหลวงชนบทยังได้มีมาตรการเร่งรัดงาน โดยการผลิตโครงสร้างเหล็กของสะพานแยกเป็นส่วนๆในโรงงาน แล้วนำมาประกอบติดตั้งในพื้นที่ก่อสร้าง ซึ่งมาตรการดังกล่าว นอกจากจะทำให้ก่อสร้างได้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้แล้ว ยังสามารถช่วยลดผลกระทบจากการก่อสร้างต่อประชาชนในพื้นที่ได้ สำหรับส่วนประกอบอื่นๆของสะพาน ได้แก่ ราวสะพานและเสาไฟฟ้าแสงสว่าง ได้ออกแบบให้มีความสวยงาม โดยนำรูปแบบทางจิตรกรรมของท้องถิ่นมาประยุกต์ ประกอบกับลักษณะทางโครงสร้างของสะพานที่แตกต่างจากสะพานอื่น และสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงาม ทำให้สะพานแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกได้อีกด้วย